คำถามที่แฝงอยู่ในใจของผู้คนมากมายคือ เมื่อร่างกายแตกดับแล้ว จิตของเราจะเดินทางไปไหนต่อ นี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคำหนึ่งในชีวิต และเป็นคำถามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสอธิบายไว้อย่างลึกซึ้งยิ่งนัก แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่แท้จริงแล้ว มันคือคำถามแห่งปัญญา พระพุทธองค์เมื่อครั้งยังทรงมีพระชน ได้ตรัสอธิบายถึงความจริงนี้ไว้อย่างละเอียดในพระสูตรมากมาย เช่น สังยุตตนิกาย อนัตตลักขณสูตร พระองค์ตรัสว่า ขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา เมื่อเกิดขึ้นย่อมดับไปตามเหตุปัจจัย ร่างกายนี้คือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ จิตนี้คือผู้รับรู้ เมื่อขันธ์แตกดับ จิตย่อมเป็นไปตามกรรม และพระองค์ตรัสอีกว่า สัตว์โลกทั้งหลายย่อมมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ และกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คำสอนนี้คือหัวใจของการเข้าใจการเดินทางของจิต หลังความตาย เมื่อร่างกายแตกดับ สิ่งที่ดับไปมีเพียงรูป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ คือนาม จิต และเจตสิก และจิตนี้แหละ ที่รับช่วงต่อจากลมหายใจสุดท้าย มันจะพาเราไปสู่ภพภูมิใหม่ ตามแรงกรรมที่เราสั่งสมไว้ตลอดชีวิต
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยกล่าวว่า จิตของผู้ยังไม่รู้ธรรม เปรียบเหมือนคนหลับอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้ ไม่รู้เลยว่ากำลังจะถูกเผา แต่จิตของผู้รู้ธรรมแล้ว เหมือนคนตื่น เห็นไฟก็รีบหนีไปสู่ที่ปลอดภัย เมื่อจิตออกจากร่าง หากเป็นจิตที่ตื่น มันจะไปสู่ทางสว่าง แต่ถ้ายังหลับ มันจะไหลไปตามแรงกรรม เหมือนคนหลงทางในความมืด หลวงปู่มั่นท่านจึงสอนเสมอว่า จงภาวนาให้รู้ตัวทุกลมหายใจ เพราะวันหนึ่ง ลมหายใจสุดท้ายนั้นจะมาถึง โดยที่เราไม่รู้ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอเล่าเรื่องของแม่จันที่หลวงปู่มั่นเคยกล่าวถึงไว้ แม่จันเป็นหญิงชรา อยู่หมู่บ้านเล็กๆแถบสกลนคร ฐานะยากจน แต่มีศรัทธาแรงกล้า ทุกเช้า แม่จันตื่นก่อนฟ้า ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจากโอ่ง ตักข้าวสุกใส่บาตรพระด้วยมือที่สั่น พร้อมภาวนาในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ธรรม ในวันที่ต้องจากโลกนี้ไป หลังจากนั้นแม่จันป่วยอยู่หลายเดือน แต่ไม่เคยร้องไห้ ไม่หวาดกลัวความตาย จนวันหนึ่ง ขณะที่ลูกหลานนั่งเฝ้า แม่จันยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในใจแม่แล้ว จากนั้นเธอหลับตาอย่างสงบ คืนนั้น หลวงปู่มั่นนั่งภาวนาอยู่ ท่านกล่าวว่าเห็นแสงทองลอยขึ้นเหนือเรือนแม่จัน แล้วจางหายไปในทิศเหนือ ท่านจึงบอกศิษย์ว่า แม่จันไปดีแล้ว จิตผ่องใสเพราะภาวนาไว้ดี นี่คือผลของการฝึกจิตไว้แต่เนิ่นๆ เพราะจิตที่ตั้งมั่นในศรัทธาและสติ ย่อมไม่หลงกลัวในวาระสุดท้าย เหมือนคนที่มีแสงส่องทางในคืนมืด หลวงปู่มั่นยังกล่าวไว้ว่า เมื่อจิตออกจากร่าง ไม่มีใครไปบังคับมันได้ มีแต่กรรมเท่านั้นที่นำพา แต่ถ้าเรารู้ธรรม รู้จิต เราจะไม่ถูกกรรมหลอก
พระพุทธองค์เองก็ทรงแสดงธรรมไว้เช่นกัน เมื่อพระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อสัตว์ตายแล้ว ใครไปเกิดใหม่หรือไม่ พระองค์ตรัสตอบว่า ไม่มีใครไปเกิด มีแต่จิตที่สืบต่อกันตามเหตุแห่งกรรม นี่คือความลึกซึ้งแห่งอนัตตา จิตไม่ใช่ตัวตน แต่เป็นการสืบต่อของพลังแห่งเหตุและผล ในสมัยหลวงปู่มั่น มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ภาวนาอย่างจริงจัง จนเกิดประสบการณ์เห็นจิตออกจากกาย ขณะทำสมาธิ พระภิกษุรูปนั้น เห็นว่า จิตตนเบาเหมือนแสง มองเห็นร่างกายของตนเองนั่งนิ่งอยู่ แล้วรู้ทันทีว่า ร่างนี้ไม่ใช่เรา หลังจากนั้น พระรูปนั้นเล่าด้วยน้ำตาว่า ผมไม่กลัวตายอีกแล้ว เพราะผมเห็นแล้วว่า จิตไม่ตาย หลวงปู่มั่นฟังแล้วกล่าวเบาๆว่า เห็นถูกแล้ว ผู้ใดเห็นจิตตนเองว่าไม่ใช่กาย ผู้นั้นเห็นหนทางแห่งนิพพาน ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย คำสอนเหล่านี้ไม่ได้ให้เรากลัวความตาย แต่ให้เราเข้าใจมันอย่างสงบ พระพุทธองค์ตรัสว่า
ผู้ใดเห็นความเกิด และความดับของสรรพสิ่ง ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต จิตที่เห็นการเกิดดับภายในตนเอง จะค่อยๆหลุดจากการยึดมั่นถือมั่น และเมื่อความยึดมั่นหมดไป ความกลัวตายก็หายไปเอง
ข้าพเจ้าขอเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อบุญมี ในวัยกลางคนเขาไม่เคยเชื่อไม่สนใจในธรรมะ จนวันหนึ่งประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเกือบเสียชีวิต ระหว่างหมดสติเขาเล่าว่า ผมเห็นเหมือนมีแสงอยู่ไกลๆและมีเสียงคนเรียกเบาๆ แต่ผมกลัวกลัวจนร้องไห้ ทันใดนั้นเหมือนมีใครจับไหล่ และพูดว่า อย่ากลัวเลยให้ระลึกถึงพุทโธ เมื่อเขาฟื้นขึ้นเขาร้องไห้และตั้งใจถือศีลภาวนาเรื่อยมา เขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าใครพูดแต่ผมรู้ว่า จิตผมไม่ดับ หลวงปู่ชาสุภัทโทเคยพูดคล้ายกันว่า จิตเหมือนผู้โดยสารส่วนร่างกายเหมือนรถ เมื่อรถพังผู้โดยสารก็ต้องลง แต่ไม่ได้หายไปไหน เราจึงต้องดูแลผู้โดยสารไม่ใช่แค่รถ ทุกลมหายใจเข้าออกของเราคือการฝึก ทุกความรู้สึกสุข ทุกความทุกข์คือครูของจิต ถ้าเรารู้เท่าทันมัน เรากำลังฝึกให้จิตเข้มแข็ง เพื่อวันสุดท้ายมันจะไม่หวั่นไหว หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเคยกล่าวไว้ว่า จิตอยู่กับพระ ไม่มีตาย จิตอยู่กับโลกหมุนไปเรื่อย ดังนั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรือคนว่าง แต่คือการเตรียมพร้อมของทุกชีวิต เพราะความตายไม่เคยบอกเวลา ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย จงระลึกไว้ว่า ทุกสิ่งที่เราทำไว้ในวันนี้ จะกลายเป็นเส้นทางของจิตในวันพรุ่งนี้ หากเราทำดีคิดดี มีเมตตา รู้สติอยู่เสมอ จิตเราจะเบา จะสว่างและจะไปสู่ภูมิที่ดี แต่ถ้าเราหลงลืมธรรมะ มัวแต่โกรธโลภหลง จิตนั้นจะเศร้าหมอง หนัก และตกสู่ภพภูมิที่มืดมัว ดังนั้นอย่ารอวันสุดท้ายค่อยภาวนา แต่ให้ภาวนาในวันนี้ ให้รู้ลมหายใจของตนเองทุกขณะ และเมื่อถึงวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป จงอย่ากลัวเลยเพราะแท้จริงผู้ตายไม่มี มีแต่จิตที่เปลี่ยนบ้านใหม่เท่านั้น และขอให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มีจิตที่สงบ สว่าง และมั่นคงในธรรม จงฝึกภาวนาให้รู้เท่าทันทุกลมหายใจ เพื่อวาระสุดท้ายของชีวิต จะเป็นเพียงการกลับบ้านของจิต กลับสู่ความสว่าง กลับสู่ธรรม อันเป็นที่พึ่งอันแท้จริงของสรรพสัตว์ทั้งหลาย